มื้อนี้เฮาก็ได้ของฝากของต้อนอีกแล้ว ของฝากจากไผวะติ ก็จากเจ้าของช่องง่ายๆ สไตล์โบเบล 2 นั่นล่ะ ก็หัวหน้าฉันผู้ที่เฮ็ดงานนำกันอีกผู้หนึ่ง บ้านเพิ่นนะ ตอนที่แม่ย่าลาวมาอยู่ เพิ่นก็ปลูกบักฟัก ฟักนี่เป็นฟักหอมเด้หญิง ว้าย หน่วยบ่แม่นท่อหัวบักก้อนแก้วก้อนคำพุ้นติ <laughs> พอแต่ได้ฟักแล้วก็อาวละบัดนี้ ไปนั่งระลึกชาติเบิดมื้อ แลงนี้สิเฮ็ดแนวกินอิหยังดีวะ <laughs> หลังจากได้บักฟักแล้วก็ตัดภาพมาที่ยามมื้อแลงเลยบัดนี้ ก็สิมาหาซักผ้าซักแพรคือเก่า ยาย เสื้อผ้าหน้าแพรเจ้าบ่คิดสิปั้นให้มันหมาดๆ บ่ เจ้าก็บ่ย้านมันเหม็นมันอับเนาะ หญิง ฉันสิบอกว่าหน้าห้องฉันลมแฮงแฮง อีกอย่างฉันก็ตากไว้สูงสูง ลมแฮงบ่แฮง ขนาดฉันยืนอยู่นี่ฉันยังสิปลิว <laughs> จะแม่นเว้าโพด จากนั้นก็สิมาหาหุงข้าวหุงน้ำ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นเมนูข้าวเจ้าเด้ แต่ว่าบักฟักอันนี้นะหญิง เปลือกแข็งแข็ง ฉันต้องใช้กำลังวังชาในการผ่าบักคัก ถามว่าคือบ่ให้ก้อนแก้วก้อนคำผ่าให้ติ มื้อนี้นางเลิก 2 ทุ่มค่ะ นางเฮ็ดโอที ส่ำนี้บ่ได้คะนามือฉันดอก ฟันฟืนเต็มซานแล้วฉันก็ฟันมาแล้ว <laughs> ฟักอันนี้เป็นหยังคือฮู้ว่าเป็นฟักหอมติ เวลาปาดเวลาฝานแบบนี้นะหญิง เปลือกมันหอมหอม เวลาเอาไปเฮ็ดเมนูอันนั้นอันนี้ก็สิหวานจ่วยๆ ดีๆ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาล้างผักย่างตางหญ้า ผักก็สิมีมะลากจากใจหลายอย่าง ไล่บ่ถืกดอกเบิ่งเอา <laughs> น้ำล้างผักบางหันก็อย่าถิ่ม ล้างบักฟักต่อค่ะ วิธีคนมักง่าย เสร็จแล้วมื้อนี้ฉันก็สิไปตลาดนัดเด้ ฉันก็สิไปซื้อซี่โครงหมูมาเส้นหนึ่ง โอ้ บ่แม่น เว้าผิด สองเส้น แต่ก็สิเอามาเฮ็ดกินแค่เส้นเดียว ก็สิเอามาทำการล้างก่อน เส้นหนึ่งว่าติ เอาไว้เฮ็ดต้มจืดมื้อรุ่นตั๊ว เอา ก็เพราะว่าบักฟักเฮาเฮ็ดแค่ครึ่งเดียวแหม อีกครึ่งหนึ่งไว้แต่เฮ็ดต้มจืดค่ะ <laughs> เป็นไดล่ะ ก็มีเอฟซีผู้นี้เพิ่นเม้นมาถามว่า เจ้าคือบ่ไปนำก้อนแก้วก้อนคำ ก็เวลาที่ก้อนแก้วก้อนคำไปกินเหล้าไปสังสรรค์นำหมู่จังซี้นะ หญิง เอาจริงๆ ให้ฉันตอบตรงๆ บ่ ฉันค้าน <laughs> แล้วก็สิถามอีกเด้บัดนี้ แล้วเจ้าบ่ย้านเขาไปลักคุยแอบคุยกับคนอื่นบ่ เจ้าสิแน่ใจได้จังใด โอ้ย ฉันสิบอกว่า ขนาดมันไปนั่งกินเหล้าหันหลังใส่หมวกเด้อ แผ่นหลังมันนะ เอฟซียังจำได้เลยค่ะ ถ่ายรูปมาให้ฉันเบิ่ง นี่ล่ะ หูตาของฉันก็สิเป็นเอฟซี 200,000 กว่าคนนี่ล่ะ สิไปนั่งหึงนั่งระแวงกันอยู่นั่น อุ้ย เสียเวลาเวลา เสียเวลาเวลาเฮ็ดหยังติ เสียเวลาเวลากินน้ำเก๊กฮวยปองแปงค่ะ <laughs> ล้างผักย่างตางหญ้าแล้ว เฮาก็สิเอามาซอยมาหั่นเตรียมไว้ ก็ตามที่เห็นนั่นล่ะหญิง ฉันพากย์บ่ทัน <laughs> จากนั้นก็เตรียมโครก ใส่บักพริกแดงสามหน่วย บักพริกแห้งสามหน่วย แล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปโขลกไปตำให้มันแหลก หลังจากนั้นก็เตรียมหม้อค่ะ ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้ลงไป โอ้ ลืมบอกใส่ซี่โครงหมูลงไปก่อนเด้อ จังซี่แหล้ว พากย์ผิดพากย์ถืกฟ้าวหลาย <laughs> แล้วก็สิทำการปรุงรสเลยบัดนี้ ฉันก็สิใส่เกลือ ใส่ผงโมโน่ แล้วก็ใส่รสดี แล้วก็ใส่ปลาร้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็สิคั่วซี่โครงหมูด้วยไฟอ่อนๆ คั่วจนเปลี่ยนสีจักหน่อย เฮาก็สิเอาบักฟักหอมของเฮานั่นล่ะลงไปคั่วนำพร้อมกันเลย ย้ำเด้อหญิง คั่วไฟอ่อนๆ พอแต่คั่วสองอย่างนี้พร้อมกันแล้ว เฮาก็เตรียมน้ำล้างโครกเทลงไปเลยค่ะ ระหว่างนั้นเฮาก็สิใส่หัวต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนำ แล้วก็สิทำการปิดฝาพักไว้ ก็สิต้มต่ออีกประมาณ 4-5 นาที กะว่าบักฟักมันใสนั่นล่ะ แสดงว่ามันสุกแล้ว แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะ จาง ฉันก็หยอดน้ำปลาลงอีกจักหน่อย หลังจากนั้นก็สิใส่ผักย่างตางหญ้าที่เฮาหั่นเฮาเด็ดไว้ลงไป ผักมันก็สิมีผักชีลาว ผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอม ส่ำนี่ล่ะหญิงเอ้ย หอมบักคัก บอกเลยเป็นตาแซ่บบักคักเลย เมนูนี้นะ ฉันก็สิคิดพ้อยามเกี่ยวข้าวแหมหญิง ยามหน้าหนาว แต่ว่าแฮ่งอยากกินแล้วเอามาเฮ็ดให้เอฟซีเบิ่งตอนช่วงหน้าร้อนค่ะ <laughs> ก็มีเอฟซีผู้หนึ่งเนาะ เวลาฉันพากย์แล้วก็บ่ทันกับภาพแหม เพิ่นมาเม้นว่าจั่งใดฮู้บ่ มีปุ่มหยุดคลิปไว้บ่ฮือ ให้ยายดุจพากย์ให้มันทันติ <laughs> เนี่ย สูบางทีเอฟซีก็น่ารักบักคักเลย โอ้ย สูอย่าแซวฉันหลาย ฉันเขิน มีแกงบักฟักบักโตนใส่ซี่โครงหมูเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้องกินคู่กับตำบักหอกตำบักหุ่งคือเก่า ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็สิมีปูดอง แต่ว่าฉันก็สิทำการเอาปูดองน่ะไปลวกก่อนเด้ เอฟซีก็สิว่านะ อู้ย ยายทำเป็นลวกปูดองสองโตหนึ่งน่ะ ผัดเนื้องัวลาบงัวนั่นนะ โอ้ย พออยากจูงเข้าไปเป็นโตว่าติ <laughs> มื้อนี้ฉันก็ได้บักเขือเทศมาจากอ้ายอยู่โรงงานเด้ เขาเจ้าเอามาจากบ้านเพิ่น มันเป็นบักเขือเทศพันธุ์อีหยังก็หญิงเขาเอิ้น ฉันว่ามันตำบักหุ่งแซ่บๆ แหม แล้วก็ต้องปลูกอยู่แถวบ้านเฮาเท่านั้นเด้ แถวนี้บ่ค่อยมีขายเด้ ยามใส่ตำบักหุ่งนี่ อุ้ย น้ำหลายบักคัก กับข้าวของสองเฒ่าในแลงนี้ก็สิมีแค่สองอย่างก็คือ แกงบักฟัก แกงบักโตนนั่นล่ะ ใส่ซี่โครงหมู แล้วก็ตำบักหุ่งสูตรดุจจ๋าพาแซบค่ะ ตำทีไรไม่เคยผิดหวัง หมายถึงเค็ม <laughs> แซ่บค่ะ มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิกมา 3 ทุ่ม เฮาก็สิไล่ขาเขาไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่า ส่วนเฮาก็ทำหน้าที่ศรีภรรยาที่ดี ก็สิไปส่งน้ำเก๊กฮวยไปถ้าเขาจักแก้วหนึ่ง ก็ให้เขากินพอแก้เมื่อยพอนอนหลับจังซี้นะ แต่ว่าตอนระหว่างส่งให้เขานั่นก็กลืนน้ำลายอยู่เด้หญิง <laughs> แต่ว่าบ่ค่ะ วันธรรมดาเฮาต้องบ่ยุ่งบ่แตะ แล้วก็รักษาสุขภาพ แล้วอีกอย่างก็สิเป็นแม่ศรีเรือนที่ดี พุ้นค่ะ บัดนี้ไปหนักเอาวันศุกร์วันเสาร์สุดสัปดาห์พุ้นนะ